หนึ่งตัวเน้นๆหนึ่งตัวการันตีในค่ำคืนนี้ครับมองไปที่ศึกกระชับมิตรสโมสรหรือว่า Club Friendly ครับเป็นในช่วง pre-season ของลาซิโอครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทราปานี่นะครับเรามาดูกันในเรื่องฟอร์มคู่นี้กันก่อนเลยครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับห้าเกมหลังสุดยังไม่พ่ายใครนะครับเป็นการเก็บชัยชนะไปสองและก็เสมอมาสามเกมก่อนปิดฤดูกาลนะครับบอกเลยว่าภาพรวมในช่วงหลังก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมครับและสถิติที่ค่อนข้างขายดีเลยของพวกเขานะครับคือสถิติในการเล่นในรังเหย้าครับเพราะว่าหกเกมหลังสุดไม่พ่ายใครครับเป็นการเก็บชัยไปห้าและก็เสมอมาหนึ่งเกมด้วยกันนะครับภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับส่วนฝั่งของทราปานี่ครับทีมลีกย่อยนะครับของอิตาลีเนี่ยนะครับก็มีผลงานค่อนข้างดีเช่นเดียวกันห้าเกมหลังสุดชนะไปสามและก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันนะครับภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมเต็งของลีกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าด้วยในเรื่องของชื่อชั้นครับในเรื่องของเกรดในวันนี้ครับยังไงเป็นทางฝั่งของลาซิโอเนี่ยที่เป็นลีกสูงสุดของอิตาลีเนี่ยมาดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแม้ว่าวันนี้จะมีการ rotation นักเตะบางส่วนครับแต่วันนี้ด้วยความที่เล่นในรังเหย้าครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลครับก็น่าจะมีการเอาใจอยู่พอสมควรครับและยิ่งเป็นสถิตินัดแรกในช่วง pre-season ของลาซิโอก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างถล่มทลายประตูเหมือนกันครับทราปานี่เองในเกมล่าสุดเนี่ยก็เสียหายไปค่อนข้างเยอะครับโดนกดไปถึงห้าประตูหนึ่งครับแสดงว่าพวกเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่นเยือนนะครับค่อนข้างเสียประตูได้เยอะมากดังนั้นในเกมนี้ครับผมเชื่อว่าภาพรวมของลาซิโอที่ดูเหนือกว่าในทุกๆมุมครับและได้เปรียบมากกว่าในทุกด้านสามารถจะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดได้อย่างแน่นอนครับตัวเน้นมองที่ลาซิโอครับ